สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันพุธ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท และก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ หน้าไพ่ความรักคนวันพุธในเดือนนี้ไพ่บอกว่าคุณจะมีความสุขจากความรักที่มีอยู่ และก็สามารถเดินหน้าไปทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้ โดยที่ไม่มีปัญหาติดขัดกับเรื่องความรักของคุณเลยนะครับ มันเลยทำให้คุณมองเรื่องความรักในตอนนี้ในเชิงบวก แล้วก็อยากเดินหน้าพัฒนาความรักกันต่อไปนะ และที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคู่ของคุณน่ะ เขาเองก็มีเรื่องราวต่างๆของตัวเองให้ไปทำอยู่เหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่ได้ต้องการให้มาผูกติด ต้องอยู่ใกล้กันเหมือนตัวติดกันขนาดนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนการใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่ แต่ก็มีการเปิดเผยชัดเจนระหว่างกันอยู่นะ แถมคุณยังพบว่าการที่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวระหว่างกันแบบนี้ มันกลับทำให้ความรักของคุณนั้นมีความลงตัวที่ดีได้มากขึ้นระดับหนึ่งเลยอะ ซึ่งไพ่ตำแหน่งปัญหาเนี่ยบอกว่าพวกคุณน่ะน่าจะเคยมีข้อผิดพลาดและมีปัญหาบางอย่างกันมาก่อนนะ ซึ่งเกิดจากความรักใคร่หลงไหลที่รุนแรง เหมือนต้องการผูกติดกันมากเกินไปอ่ะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความไม่ไว้ใจ เกิดความระแวงสงสัยถึงมือที่สาม มีความรักซ่อนเร้นกันอยู่ไง แต่มันก็เป็นข้อสงสัยที่คาดเดากันไปเองนะครับ พอมีการพยายามเดินหน้าสืบเสาะสอบถามกันแล้วเนี่ย มันกลับยิ่งสร้างความไม่พอใจแล้วเกิดปัญหาระหว่างกันมากขึ้นกว่าเดิมไปซะอย่างนั้นเลยอ่ะ จึงเป็นที่มาของความนิ่งแล้วก็ปล่อยวางแบบในตอนนี้ แล้วมันก็ทำให้ชีวิตรักของคุณนั้น สามารถมีความสุขกันได้มากขึ้นนะครับ อืม นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่ง คนรักของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ย เขาก็เริ่มรู้สึกว่าความรักที่มีต่อกันเนี่ย มันกำลังเริ่มเดินหน้าไปทางที่ดีขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันก็ต้องแลกไปจากความเสียสละแล้วก็อดทนปล่อยวางของตัวเขาด้วยไง ที่จะเป็นการสร้างระยะห่างแล้วก็มีชีวิตที่ส่วนตัวกันมากขึ้นเนี่ย แม้จะอึดอัดใจไปบ้างอะแต่เขาก็ต่อสู้ฟันฝ่ากับมันอยู่นะ ด้วยความหวังที่ว่าจะสามารถควบคุมความสัมพันธ์ที่มีกันอยู่เนี่ย ให้มันดีได้ต่อไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ถ้าจะมองในแง่ร้ายคำเตือนเนี่ย มันก็มีอยู่เหมือนกันนะ ที่บางคู่อ่ะอาจจะเริ่มไปมองหาความรักความรู้สึกใหม่ๆแล้วก็เริ่มปล่อยวางความรักเพื่อเปิดโอกาสให้ไปเจอความรักครั้งใหม่กันอยู่ก็ได้อะ อืม ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำกับคนวันพุธนะครับว่าไอการที่จะมีชีวิตส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้ความรักมันดีขึ้นได้อะมันก็มีเส้นบางๆแบ่งอยู่นะว่าคุณจะต้องมีความชัดเจนเปิดเผยกันด้วยอะไม่ใช่อยู่ห่างกันแล้วแล้วก็ยังมีความลับกันอีกเนี่ยสิ่งที่ควรจะดีอะมันอาจจะแย่ไปเลยก็ได้นะครับและที่สำคัญนะมันต้องไม่มีการโกหกแล้วก็ปกปิดปิดบังกันนะครับหากพูดบอกกล่าวอะไรไปแล้วแล้วมันไม่ใช่ความจริงเนี่ยมันกลับจะยิ่งสร้างปัญหาแล้วก็ความระแวงสงสัยกันขึ้นมาได้มากกว่าเดิมนะอืมทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดวันพุธเนี่ยก็มีแนวโน้มดีๆนะครับว่าคุณจะพบเจอคนที่น่าสนใจหรือว่ามีการดูใจกับใครบางคนอยู่อ่ะแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆชิวๆสบายๆไม่ได้เร่งรีบในการผูกมัดกันมากสักเท่าไหร่นะครับเหมือนยังให้อิสระในชีวิตกันเต็มที่อ่ะเพราะรู้ดีว่าถ้าค่อยๆดูใจกันไปดูท่าทีกันไปก่อนเนี่ยมันน่าจะทำให้ความรักครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีและยั่งยืนมากกว่านะครับอ๋อแล้วคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ อืมทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ อืมถึงแม้ว่าหน้าไพ่ของคุณเนี่ยมันจะดูเรื่อยๆสบายๆแต่ว่าหน้าไพ่ของเขาอ่ะดูก็มีคำเตือนเกิดขึ้นมานะครับอย่างแรกเลยอ่ะเขาคนนี้อาจจะเคยผ่านสิ่งที่ไม่ดีในความรักมาก่อนนะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะเลยกลายเป็นว่าถ้าทำอะไรที่มันรุนแรงรวดเร็วมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะมีการต่อต้านแล้วก็มีการขับไล่ความรักครั้งนี้ไปเลยอ่ะแล้วสิ่งที่เป็นปัญหาที่เป็นปมในใจของเขาเนี่ยดูมันก็เป็นสิ่งที่ยากที่เขาจะสามารถออกจากมันไปได้ง่ายๆด้วยนะครับหรืออีกแง่หนึ่งในทางกลับกันนะไอการที่คุณทำตัวช้าๆสบายๆมากเกินไปเนี่ยมันกลับสร้างความร้อนใจให้กับตัวเขาอยู่นะครับที่รู้สึกว่าความรักมันไม่เดินหน้าไปสักทีอ่ะแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงอะไรคุณไม่ได้ไงก็เลยเริ่มคิดที่จะเดินถอยออกมาจากตัวคุณอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขอให้คนวันพุธอ่ะค่อยๆพิจารณาเรื่องราวความรักของตัวเองดีๆนะครับอืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำคนวันพุธนะครับว่าหากคุณกำลังรักชอบใครอยู่เนี่ยก็ขอให้คุณคิดทำสิ่งต่างๆที่มันตรงกับความต้องการและความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะครับถ้าหากว่าเขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรักเนี่ยการค่อยๆเดินหน้าไปแบบเรื่อยๆชิวๆอ่ะมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะหรือกลับกันถ้าหากว่าเขามีความเร่งรีบใจร้อนอยู่อ่ะในเรื่องราวความรักเนี่ยซึ่งถ้าหากว่าคุณเองก็รักชอบเขาอยู่เหมือนกันนะคุณก็ควรจะเร่งรีบตัดสินใจได้แล้วนะครับ อืมทีนี้มาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่คนวันพุธที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยดูพวกคุณก็มีความรักใคร่ความหลงใหลที่รุนแรงกันมากเลยนะครับแล้วก็มุ่งมั่นอยากรักษาความเป็นครอบครัวกันเอาไว้ให้ได้อะแต่ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องที่ต้องมีการเดินทางแยกจากออกจากกันไปนะหรือไม่ก็รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ใกล้กันมามีชีวิตส่วนตัวไปทำธุระของตัวเองกันมากเกินไปอ่ะมันก็เลยสร้างความไม่พอใจแล้วก็เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วถ้าแย่ๆหน่อยเนี่ยบางท่านน่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเป็นรักซ่อนเร้นมีความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นมาด้วยอ่ะก็เลยต้องมาทะเลาะกันแบบนี้อยู่เนี่ยดังนั้นนะหากต้องอยู่ห่างกันจริงๆตามหน้าไพ่ชุดนี้ไอ้ความชัดเจนเปิดเผยต่างๆที่มีระหว่างกันน่ะดูมันค่อนข้างจะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับในช่วงเดือนนี้อ่ะอืมทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาอ่ะดูมันค่อนข้างจะสอดคล้องแล้วก็สนับสนุนกับเรื่องราวต่างๆที่อ่านไปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องความชัดเจนเปิดเผยระหว่างกันนะเพราะว่าเขาเองก็มีความรักที่ดีกับคุณอยู่นะหากมีสิ่งที่ต้องไปทำมีเป้าหมายอะไรเนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถไปทำกันได้นะครับขอเพียงไม่เป็นสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นมีความรักกันมากเกินไปอ่ะไอสิ่งเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้มากกว่านะครับดังนั้นถ้าหากว่าคุณวันพุธเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วแล้วก็ก็ขอให้คุณมีความชัดเจนเปิดเผยบอกกล่าวสิ่งต่างๆที่เขาอยากรู้เพื่อความสบายใจของเขาดีกว่านะครับ อืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คนวันพุธอ่ะควรจะยึดมั่นแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้ก่อนนะรวมไปถึงอาจจะมีการพากันไปเข้าวัดทำบุญไปทำกิจกรรมร่วมกันด้วยเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ความรักของคุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นกันได้ด้วยนะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคนเกิดวันพุธนะพบเจอสิ่งดีๆในความรักอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็มีความสุขกับคนรักของคุณตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ